สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสปอยยอดกุ๊กแดนมังกร ซึ่งจะเป็น EP ที่ 4-6 นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ตัดมาที่เซริที่มาถามหาเหมาที่ร้าน ซึ่งชิโร่ก็บอกว่าเหมานั้นได้รับเชิญให้ไปทานมื้อค่ำที่คฤหาสน์ส่วนทางด้านเหมานั้น ชายใส่หน้ากากก็บอกกับเหมาว่า ถ้าเหมาชนะเหมาจะได้รับยาถอนพิษ แต่ถ้าหากเหมาแพ้เหมานั้นต้องดื่มยาพิษให้หมด ซึ่งเหมาก็บอกว่าการที่ใช้อาหารแก้แค้นทำให้ศักดิ์ศรีของพ่อครัวนั้นหายไป แต่ชายใส่หน้ากากกลับบอกว่าเขาจะเล่าเรื่องเมื่อ 16 ปีให้เหมาฟัง ซึ่งเมื่อ 16 ปีที่แล้ว เขาได้ตกหลุมรักหญิงสาวคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าเหมยเชียง เธอนั้นเป็นลูกเจ้าของร้านอาหารที่เขาทำงานอยู่ นอกจากเหมยเซียงจะนิสัยดีแล้ว ความงามของเธอยังเป็นที่โด่งดังไปทั้งเมือง แต่พ่อของเหมยเชียงนั้นได้จัดการแข่งขันประลองการทำอาหาร เพื่อหาคู่ครองให้เหมยเชียง ซึ่งคนที่ขวางทางเขาอยู่ก็คือโชอยู่นั่นเอง ซึ่งการแข่งขันวันนั้นก็ใช้กติกาเดียวกันเหมือนกับวันนี้ แต่เมื่อเขาเลือกกุ้ง เขาก็ต้องทรุดลง เพราะเข็มยาชาที่โชอยู่แอบใส่ไว้ในตัวกุ้ง เหมยเชียงจึงตกเป็นของโชอยู่ โดยไม่ต้องแข่งขันรอบที่เหลือทำให้ตอนนั้นเขาได้สูญเสียความเป็นพ่อครัวไป เขาจึงละทิ้งทุกอย่าง และสวมหน้ากากเพื่อปิดบังตัวเอง และเข้าร่วมกับองค์กรอาหารใต้ดิน จากนั้นชายใส่หน้ากากก็ให้เหมาดูสมบัติที่เขาเก็บมานานถึง 16 ปี เพื่อที่จะเอามาใช้ในการแก้แค้น เหมาที่ได้เห็นก็รู้ทันทีว่าคือกวนโห ซึ่งเป็นสุดยอดวัตถุดิบจากทะเลที่นำมาตากแห้งไว้ และยิ่งตากไว้นานเท่าไหร่ รสชาติก็จะยิ่งล้ำลึก จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มลงมือทำหม้อไฟ ซึ่งชายที่ใส่หน้ากากก็บอกกับเหมาว่า เหมานั้นไม่มีทางที่จะเอาชนะความอร่อยที่สะสมมาเป็นเวลา 16 ปีได้หรอก ซึ่งทางด้านของเหมานั้นใช้วัตถุดิบที่มาจากบนพื้นดิน ชายใส่หน้ากากที่เห็นแบบนั้นก็บอกว่าการที่มีเวลาทำอาหารแค่เพียงสั้นๆ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คงจะหนีไม่พ้นหายนะ เพราะถ้าต้มวัตถุดิบบนพื้นดินพร้อมกันหลายๆ อย่าง ฟองก็จะยิ่งออกมาเพิ่ม ซึ่งฟองพวกนั้นจะเป็นตัวทำลายรสชาติของอาหาร ซึ่งเรื่องพวกนี้พ่อครัวทั่วๆไปก็รู้กันดี แต่เหมากลับบอกว่าเขานั้นโตบนภูเขาเสฉวน เรื่องนั้นเขารู้ดี ซึ่งเขาจะแสดงความสามารถที่แท้จริงให้เห็นเอง ซึ่งชายใส่หน้ากากก็ตกใจที่รู้ว่าที่ผ่านมานั้นเหมาไม่ได้เอาจริงเลย แต่เขาก็มั่นใจว่ากวนหูของเขานั้นเป็นรสชาติที่ดีที่สุด และหลังจากที่ทั้งสองทำเสร็จก็ได้เวลาตัดสินอาหาร ซึ่งชายใส่หน้ากากก็บอกว่าเขานั้นได้เตรียมกรรมการไว้แล้ว นั่นก็คือชิโร่นั่นเอง ซึ่งเหมาก็ถามว่าทำไมต้องจับชิโร่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย แต่ชายใส่หน้ากากก็บอกว่าชิโร่นั้นเหมาะที่สุด ซึ่งเขาจะให้ชิโร่ชิมอาหารทั้งสองอย่าง โดยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ ซึ่งทำให้ชิโร่นั้นลำบากใจ เพราะถ้าเขาเลือกผิดทุกคนนั้นก็ต้องตาย แต่เหมาก็บอกว่าไม่ต้องสนใจ ว่าชามไหนเป็นของเขา ให้เลือกชามที่คิดว่าอร่อยที่สุด โดยใช้ลิ้นค่อยๆแยกแยะรสชาติ ซึ่งเมื่อชิโร่ได้ชิมหม้อไฟของชายที่ใส่หน้ากาก เขาก็ต้องทึ่งในรสชาติ เพราะมันเต็มไปด้วยรสชาติของท้องทะเล เป็นความกลมกล่อมของวัตถุดิบที่มีคุณภาพสูง ความลุ่มลึกแบบนี้ยากที่จะปฏิเสธความอร่อย จากนั้นชิโร่ก็ได้ชิมหม้อไฟของเหมา และเขาก็นิ่งไป จากนั้นชิโร่ก็พูดขึ้นมาว่าชามที่อร่อยที่สุดของเขานั้นก็คือชามสีดำ นั่นก็คือชามของเหมานั่นเอง ซึ่งชายใส่หน้ากากก็ตกใจและถามว่าทำไมต้องเลือกชามสีดำ ซึ่งชิโร่ก็ตอบว่าเป็นเพราะสัดส่วนของวัตถุดิบ เพราะรสชาติหม้อไฟของชายใส่หน้ากากนั้นมันสุดยอดก็จริง แต่วัตถุดิบหลักในการแข่งขันคือกุ้งมังกร แต่กวนหูของชายใส่หน้ากากกลับกลบรสชาติวัตถุดิบหลักไปหมด แต่วัตถุดิบบนพื้นดินของเหมานั้นเข้ากับรสชาติของกุ้งมังกรได้เป็นอย่างดีทำให้ยิ่งชูรสชาติของวัตถุดิบหลัก ซึ่งชายใส่หน้ากากก็บอกว่าวัตถุดิบบนพื้นดินทำให้รสชาติน้ำต้มดีขึ้นก็จริงอยู่ แต่ก็ทำให้เกิดฟองมาก ซึ่งหม้อที่มีฟองมากขนาดนั้นจะทำให้อาหารอร่อยได้ยังไง ซึ่งเหมาก็บอกว่าความลับของเขาก็คือเขาใช้หม้อไฟกระดาษ เพราะหม้อกระดาษที่ดูดซึมน้ำเข้าไปจะไม่มีทางไหม้ และสิ่งที่หม้อกระดาษดูดซึมเข้าไปนั้นก็คือฟองนั่นเองทำให้น้ำต้มใสจนสามารถมองเห็นตัวหนังสือด้านล่างทำให้ชายที่ใส่หน้ากากนั้นอึ้งในความสามารถของเหมา พร้อมกับบอกว่าการแข่งขันครั้งนี้เขานั้นแพ้แล้ว และได้มอบยาถอนพิษให้กับทุกคน จากนั้นทุกคนก็ได้ฟื้นขึ้นมา แต่ชายใส่หน้ากากก็บอกว่าเขานั้นยังไม่ลืมความแค้นที่โชยูนั้นทำกับเขาไว้หรอก แต่โชยูก็บอกว่าเขานั้นมีความจริงจะเล่าให้ฟัง เพราะเมื่อ 16 ปีที่แล้ว เขาและเหมยเซียงได้สัญญาว่าจะครองคู่กัน แต่พ่อที่เข้มงวดของเธอก็ได้จัดการแข่งขันขึ้น ซึ่งเหมยเซียงที่รู้ว่าชายที่ใส่หน้ากากลงแข่งด้วยก็ลำบากใจ เพราะเธอนั้นรักชายที่ใส่หน้ากากแบบพี่ชาย เธอจึงนำเข็มยาชาแอบไปใส่ไว้ในตัวกุ้งมังกรของชายที่ใส่หน้ากาก โดยที่ตัวของโชยูนั้นไม่รู้เรื่องเลย ซึ่งชายใส่หน้ากากก็ถามว่าทำไมโชยูไม่บอกเขาตั้งแต่แรก โชยูจึงตอบว่าเพราะความรู้สึกที่ชายใส่หน้ากากมีต่อเหมยเซียงนั้นมันบริสุทธิ์เกินไป เขาจึงเลือกที่จะเก็บมันไว้ และให้ชายที่ใส่หน้ากากนั้นเกลียดชังเขาแค่คนเดียว และก่อนที่เหมยเซียงจะจากไป เธอก็ได้ฝากคำขอโทษมาให้กับชายที่ใส่หน้ากาก เพราะโชยูอาจจะได้เจออีกครั้งทำให้ชายที่ใส่หน้ากากนั้นเข้าใจทุกอย่าง เขาจึงถอดหน้ากากออกและบอกกับเหมาว่าขอบคุณเหมามากที่ไม่ทำให้เขาถลำลึกไปมากกว่านี้ และชื่อของเขานั้นคือลี่หยาง ซึ่งจังหวะนั้นเขาก็ได้ดื่มยาพิษเข้าไป และบอกกับโชยูว่านี่เป็นผลลัพธ์ที่เขาสมควรที่จะได้รับ เพราะเขานั้นทำงานพลาด ไม่ว่ายังไงเขานั้นก็ต้องตายอยู่ดี และขอให้รู้ไว้ว่าตอนนี้นั้นองค์กรอาหารใต้ดินได้เล็งเหมาเอาไว้ ซึ่งจังหวะนั้นก็เกิดไฟไหม้ขึ้น ซึ่งร่างจริงของคนดูแลคฤหาสน์นั้นเป็นสาวผมแดง และเป็นหนึ่งในสมาชิกขององค์กรอาหารใต้ดิน แต่จังหวะนั้นเซริได้พังประตูเข้ามาช่วยทุกคน โชยุจึงพยายามช่วยลี่หยางออกมาด้วย แต่ลี่หยางนั้นกลับผลักโชยุออกมาแค่คนเดียว เพราะต้องการชดใช้ความผิดด้วยชีวิตของเขา ซึ่งเซริก็บอกว่าเขานั้นแอบตามซีโร่มา ซึ่งทางด้านเหมานั้นก็เสียใจที่ลี่หยางนั้นไม่ยอมหนีออกมา เมื่อเรื่องจบลง โชยุนั้นก็นึกถึงคำพูดของลี่หยาง ว่ามีแค่คนที่ได้ประลองกับเหมาเท่านั้นที่จะได้รู้ในความสามารถที่แท้จริงของเหมาที่ยากเกินจะหยั่งถึง ซึ่งโชยุก็คิดว่าความสามารถของเหมานั้นคงจะก้าวข้ามความสามารถของเขาไปแล้ว จากนั้นพวกของเหมาก็มาถามเกี่ยวกับองค์กรอาหารใต้ดินจากเซริ ซึ่งเซริก็บอกว่าพวกนั้นเป็นองค์กรที่น่ากลัวมีอยู่ไปทั่วทุกที่ ซึ่งจะใช้อาหารในการทำสิ่งที่ชั่วร้าย จากนั้นเมื่อทุกคนกลับมาถึงที่ภัตตาคารก็ได้ยินข่าวว่าพรุ่งนี้เลออนจะกลับมา ซึ่งเหมยลี่ก็บอกว่าเลออนนั้นก็เป็นพ่อครัวอัจฉริยะเหมือนเหมา ซึ่งเลออนนั้นเป็นคนที่อ่อนโยนและจิตใจดี ซึ่งเลออนได้จากที่นี่ไปเพื่อออกเดินทางพิสูจน์ตัวเอง ตัดมาที่เซริในระหว่างทางที่เขาเดินกลับ เขาก็ถูกชายลึกลับเข้าจู่โจม พร้อมกับแย่งกระบองของเขาไป ซึ่งเซริก็สังเกตเห็นว่าบนมือของชายคนนั้นมีสัญลักษณ์ขององค์กรอาหารใต้ดิน จากนั้นเซริก็มาบอกเหมาว่ากระบองของเขานั้นถูกแย่งไปแล้ว และขอให้เหมานั้นระวังตัวเพิ่มมากขึ้น จากนั้นทุกคนก็ได้เตรียมอาหารต้อนรับ ซึ่งเหมานั้นก็ขออาสาที่จะชำแหละควายตัวใหญ่นี้ แต่จังหวะนั้นชายปริศนาก็เดินเข้ามา พร้อมกับใช้กระบวนท่าชำแหละควายตัวใหญ่นี้ทันที ซึ่งเป็นเทคนิคการชำแหละที่รวดเร็วและน่าเหลือเชื่อ ซึ่งชายคนนั้นก็คือเลออนนั่นเอง ซึ่งทางด้านเหมยลี่นั้นก็แปลกใจที่เห็นท่าทีของเลออนนั้นแปลกไปมาก ส่วนทางด้านพวกของเหมานั้นก็รู้สึกทึ่งในความสามารถของเลออนที่สามารถชำแหละควายตัวใหญ่ โดยไม่มีเลือดหยดลงพื้นสักหยด ซึ่งก็เป็นกระบวนท่ามังกรฟ้าพิชิตวัวคลั่งนั่นเอง ซึ่งเหมาก็บอกว่าเป็นเทคนิคที่รู้จักกันในองค์กรอาหารใต้ดินเท่านั้น จากนั้นเซริก็เข้ามาหาเลออนและถามว่าเลออนนั้นเอากระบองของเขาไปไว้ที่ไหน แต่เลออนนั้นกลับผลักเซริออกไปและไม่ได้ตอบอะไร ซึ่งจังหวะนั้นเลออนก็ได้เห็นตาสัญลักษณ์ของเหมา ซึ่งเลออนก็รู้ทันทีว่าเหมาคือคนที่เอาชนะลี่หยางได้ ซึ่งก็เป็นจังหวะที่โชยุและอาจารย์หลอกลับมาพอดี ทั้งสองจึงพาเลออนเข้าไปคุยในห้อง ซึ่งเลออนก็บอกว่าไม่ต้องมากเรื่อง และให้อาจารย์หล่อนั้นทำตามสัญญา เพราะเขาได้ออกไปฝึกฝนตัวเองและกลับมาแล้ว ซึ่งอาจารย์หล่อนั้นต้องมอบเครื่องครัวในตำนานให้กับเขา ซึ่งเซริที่แอบได้ยินก็บอกกับทุกคนว่าเครื่องครัวในตำนานนั้นมันเป็นเรื่องราวที่เก่าแก่ว่าเป็นเครื่องครัวที่มีพลังลึกลับซึ่งว่ากันว่าพ่อครัวคนใดที่ได้ใช้เครื่องครัวนั้นจะมีพลังในการทำอาหารที่ไร้คู่เปรียบจากนั้นเซริก็บุกเข้ามาในห้องพร้อมกับบอกว่าเลออนนั้นเป็นคนขององค์กรอาหารใต้ดินและยังเป็นคนที่ขโมยกระบองของเขาไปด้วยถ้ามอบเครื่องครัวในตำนานให้กับเลออนต้องเกิดปัญหาใหญ่ตามมาแน่ๆทำให้ทุกคนในที่นั้นต่างตกใจที่รู้ว่าเลออนนั้นเป็นคนขององค์กรอาหารใต้ดินแต่โชยุก็บอกว่าไม่ว่าเลออนนั้นจะคู่ควรกับเครื่องครัวในตำนานหรือไม่ยังไงก็ต้องมีการแข่งขันทักษะการใช้มีดต่อหน้าทวยเทพเสียก่อนซึ่งการแข่งขันนั้นจะจัดขึ้นที่วัดต้าเซียนซึ่งเครื่องครัวในตำนานนั้นหลับไหลอยู่ที่นั่นและคนที่จะทำการประลองกับเลออนนั้นก็คือเหมาและทางด้านของอาจารย์หล่อนั้นก็จะเชิญผู้อาวุโสของกวางโจวมาตัดสินการแข่งขันครั้งนี้ตัดมาที่เซริเขาบอกกับเหมาว่าเขานั้นกลุ้มใจมากที่เห็นทักษะการใช้มีดของเลออนซึ่งเหมาก็บอกว่าเขานั้นคิดอะไรออกแล้วและจะขอให้เซริทำอะไรบางอย่างให้กับเขาจากนั้นก็ถึงวันแข่งขันซึ่งวัตถุดิบหลักก็คือปลากระพงแดงซึ่งในขณะที่เลออนนั้นพกมีดมาถึง7เล่มแต่เหมากลับมาตัวเปล่าทำให้ขณะที่ยังไม่เริ่มการแข่งขันเหมาก็เสียเปรียบแล้วและกรรมการได้บอกว่าเงื่อนไขในการแข่งขันให้ทำอาหารจากวัตถุดิบหลักออกมาเป็น4อย่างจากนั้นการแข่งขันก็เริ่มขึ้นซึ่งเลออนนั้นได้ใช้กระบวนท่าระบำมีด7ดาวซึ่งสามารถขอดเกล็ดปลาได้อย่างรวดเร็วจากนั้นเขาได้ใช้ทั้งความเร็วและความแม่นยำในการหั่นเนื้อปลาทำให้อาหารจานแรกของเลออนนั้นเสร็จอย่างรวดเร็วส่วนทางด้านเหมานั้นเขากลับเอามือลูบไปที่ตัวปลาซึ่งทำให้ทุกคนตกใจที่เห็นเหมาใช้มือเปล่าในการขอดเกล็ดแต่โชยุนั้นบอกว่าลองสังเกตให้ดีๆเพราะเหมานั้นใช้ลวดในการขอดเกล็ดปลาซึ่งจังหวะนั้นเซริก็เข้ามาพร้อมกับบอกว่าของที่เหมาสั่งนั้นเขาได้ทำเสร็จแล้วซึ่งมันเป็นมีดที่บางและโค้งงอตามสัดส่วนของปลาทำให้สามารถแล่เนื้อปลาได้อย่างสมบูรณ์แบบทำให้เลออนที่เห็นถึงกับตะลึงเพราะนั่นคือมีดร้อยรูมีดที่รู้จักกันในเฉพาะองค์กรอาหารใต้ดินเท่านั้นซึ่งทางด้านเซริก็บอกว่าเหมานั้นขอให้เขาทำมีดนั้นขึ้นมาและรูบนใบมีดทำให้เนื้อของปลากระพงไม่ติดมีดทำให้เหมาสามารถตัดได้อย่างมีประสิทธิภาพจากนั้นก็ถึงเวลาตัดสินอาหารซึ่งกรรมการก็คือสี่ผู้อาวุโสของวงการอาหารกวางโจวโดยจะเริ่มจากอาหารของเลออนซึ่งจานแรกของเลออนนั้นก็คือซาชิมิที่ทำจากแก้มท้องหลังและหางซึ่งเป็นส่วนที่แล่ยากที่สุดของปลา ซึ่งแต่ละส่วนนั้นก็แล่ด้วยความแม่นยำและรสชาติที่ออกมานั้นก็ช่างเหนือคำบรรยาย ส่วนจานที่2ของเขานั้นก็คือหัวปลาต้มกับผักต่างๆ ซึ่งกรรมการก็ต่างชมว่าเป็นน้ำต้มที่มีรสชาติยอดเยี่ยม และจานหลักของเลออนก็คือเนื้อปลาที่แล่ออกมาแบบบางเฉียบเป็นพิเศษ ซึ่งก่อนจะทานต้องจุ่มเนื้อปลาลงในน้ำซุปสูตรพิเศษที่เขาปรุงขึ้น ซึ่งเมื่อกรรมการได้ชิมก็ถึงกับเคลิบเคลิ้มในรสชาติที่แสนยอดเยี่ยม เนื้อปลาที่มีความบางเหมือนเส้นไหม และความนิ่มของปลาที่ละลายในปาก และจานสุดท้ายของเลออนก็คือซุปหัวปลา ซึ่งเป็นการปิดฉากอาหารชุดนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งโชยุที่สังเกตเลออนก็บอกว่า ทักษะของเลออนนั้นล้วนซื่อตรงและดั้งเดิม เขานั้นไม่ได้ใช้ทักษะขององค์กรอาหารใต้ดินแม้แต่น้อย จากนั้นเหมาก็ได้นำเสนออาหารของเขา ซึ่งมาในรูปแบบของปลากระพงทั้งตัวทำให้ผู้อาวุโสทั้ง4ถึงกับงง ซึ่งมันควรจะเป็นอาหาร4อย่าง จากนั้นเหมาก็ได้เรียกชิโร่ให้มาตัดเชือกบนตัวปลาพร้อมกัน ซึ่งก็ทำให้ทุกคนในที่นั้นถึงกับตะลึง ซึ่งเหมานั้นได้ทำให้ปลากระพงทั้งตัวกลายเป็นดินแดนของจีน ซึ่งผู้อาวุโสทั้ง4นั้นถึงกับทึ่งที่เห็นทักษะการใช้มีดที่ยอดเยี่ยมของเหมา เพราะปลากระพงตัวนี้มีรสชาติหลักของ4ภูมิภาคของจีน โดยที่1คือปักกิ่ง ใช้ชิ้นเนื้อตรงส่วนหลัง ขุดด้วยเกลือและย่าง 2 คือมณฑลเสฉวน ใช้เนื้อตรงส่วนกลางที่เป็นไขมันชุบด้วยแป้งแล้วทอด ซึ่งเข้ากันได้ดีกับซอสแดง 3 คือเซี่ยงไฮ้เป็นซาชิมิส่วนหาง ห่อด้วยเนื้อปูเซี่ยงไฮ้ที่แสนหรูหรา และ 4 คือมณฑลกวางตุ้ง ใช้ส่วนท้องของปลากระพงแดง ผัดกับผักสดที่มีชื่อเสียงของกวางโจว ซึ่งเมื่อสลับการกินอาหารทั้ง 4 อย่างนี้ ก็ไม่สามารถที่จะหยุดตัวเองได้ จากนั้นก็มาถึงการตัดสิน ซึ่งผู้อาวุโสทั้ง 4 นั้นลงความเห็นว่าการตัดสินครั้งนี้มันยากเกินไป ขอให้ผลการแข่งขันครั้งนี้เป็นเสมอ แต่เลออนนั้นก็ขอดวลกับเหมาในรอบพิเศษ ซึ่งเหมาเองก็รับคำท้า และทางด้านโชยุนั้นก็บอกว่าถ้าสังเกตดีๆ เลออนนั้นยังมีมีดลับอีกเล่มที่เขานั้นยังไม่ได้ใช้ และปลากระพงนั้นเหลืออีกแค่เพียงตัวเดียว เลออนจึงบอกว่าให้เหมานั้นเลือกส่วนของปลากระพงได้ตามใจเลย เพราะส่วนที่เหลือนั้นก็เพียงพอสำหรับตัวเขาแล้ว แต่เหมากลับบอกว่าการแข่งขันครั้งนี้ต้องเท่าเทียมกัน ซึ่งเหมาก็ทำการผ่าปลาออกเป็น2ส่วนเท่าๆกัน จากนั้นเลออนก็บอกว่าเขานั้นจะทำการปลดผนึกมีดลับของเขาทำให้มีดของเลออนนั้นส่องแสงขึ้นมาทันที ซึ่งมันก็คือมีดลับขององค์กรอาหารใต้ดิน ซึ่งมีชื่อเรียกว่ามีดหมาป่าดาวเหนือ จากนั้นเลออนได้ใช้กระบวนท่าคริสตัลคัตซึ่งเนื้อปลาที่เลออนหั่นออกมานั้นมีความบางและความเงาของเนื้อปลา สามารถมองสะท้อนเงาของตัวเองได้ราวกับกระจก ซึ่งเซริได้บอกว่าเขาเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องราวของมีดเล่มนี้ ซึ่งมีดเล่มนี้เป็นมีดน้ำแข็งที่อัศจรรย์และมีความคมมากกว่ามีดปกติทั่วไป และความเย็นรอบๆใบมีดทำให้เนื้อปลาไม่ร้อน และสามารถหั่นปลาโดยไม่ทำลายเนื้อ ซึ่งเหตุผลที่เลออนไม่ใช้ตั้งแต่ตอนแรกก็เพราะว่าเมื่อใช้มีดเล่มนี้แล้ว มือของผู้ใช้จะถูกน้ำแข็งกัด แต่ถ้าหากตอนใช้มีดนั้นใช้ผ้าห่อไว้ จะทำให้ทักษะและสัมผัสการใช้มีดนั้นเปลี่ยนไป เว้นแต่เขาจะถือมันไว้โดยตรง จากนั้นเหมาก็เริ่มทำอาหาร ซึ่งทุกครั้งที่เหมาสับมีดลง เนื้อของปลากระพงก็จะระเบิดออกมา ซึ่งความลับก็คือเหมาได้พันลวดเหล็ก รอบๆหลุมของมีดร้อยรู ซึ่งวงแหวนนับไม่ถ้วนบนใบมีดจะทำการฉีกเนื้อปลาในทุกครั้งที่เหมาลงมีด ซึ่งเมื่อผ่านไปสักพัก มีดของเลออนก็แตกสลาย เพราะมีดน้ำแข็งนี้มีอายุการใช้งานที่สั้น ซึ่งทางด้านเหมยลี่เองก็สังเกตเห็นเครื่องรางบนหัวปลาทำให้เธอนึกถึงตอนเด็ก ซึ่งเลออนนั้นจะทำเครื่องรางและฝังชิ้นส่วนของวัตถุดิบที่เขาลงมือฆ่าในการใช้มาทำเป็นอาหารทำให้เหมยลี่รู้ในทันทีว่าเลออนนั้นไม่ได้เปลี่ยนไปเลย จากนั้นเลออนก็ได้นำเสนออาหารของเขา นั่นก็คือปลากระพงภูเขาน้ำแข็ง ซึ่งเนื้อปลาที่เขาหั่นนั้น บางใสราวกับกระจก ซึ่งเมื่อผู้อาวุโสทั้งสี่ได้ชิม ก็ถึงกับเพ้อในความอร่อย สัมผัสที่อบอุ่นในปาก ยิ่งทำให้รสชาติของปลานั้นล้ำลึก ซึ่งก็สมแล้วที่ทำมาจากมีดหมาป่าดาวเหนือ และเหตุผลที่ดีที่สุดของอาหารจานนี้ของเลออน ก็คือช่วงเวลาที่เลออนเสิร์ฟ เพราะมันผ่านมาถึง 6 ชั่วโมงแล้ว หลังจากที่จับปลากระพงขึ้นมา ซึ่งช่วงเวลาที่เลออนเสิร์ฟอาหารชุดนี้นั้น จะเรียกกันว่าช่วงทองของเนื้อปลากระพง จะเป็นเวลาที่เนื้อปลากระพงนั้นมีความอร่อยเป็นที่สุด จากนั้นก็ถึงคิวการนำเสนออาหารของเหมา ซึ่งผู้อาวุโสทั้ง 4 ก็บอกว่า น่าเสียดายที่เหมาทำอาหารจานนี้เสร็จช้าเกินไป เพราะช่วงเวลาที่อร่อยที่สุดของปลากระพงตัวนี้ได้จบลงแล้ว แถมเหมานั้นได้ใช้แป้งปอเปี๊ยะห่อเนื้อปลาแล้วนำลงไปทอด ซึ่งเป็นการทำลายความสดของเนื้อปลา เท่ากับว่าทั้งเวลาและความสดของเนื้อปลากระพงตัวนี้ได้ตายลงไปแล้ว ก็จบแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 4-6 ก่อนจบคลิปก็ขอความเมตตาจากผู้ชมทุกท่าน กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ